ເຈັບແອວຫັ້ນເຈັບແຮຕືອນແດ່ເດນໍຍາມຍາມເລົກບมัน ไม่แน่หมดนมกลุ่มไงกลุ่มไงอยู่โอ้ยหลดกระไดหลดไพนี่นะหลดช้างไปหลดชิงก็ดีเนาะมันโอ้ยีดนอง넘านขาดเกินตายมสิแห่งไปพ่อมันเดือนชีเดือนหาประจักษ์่เนาะ เออนุ่อันบดถ้าจะไปซื้อใช้แบบนุ่มอยู่ใสทางออบพ่อบ้าจ้าข่ายเข่ามากนี่นี่น้ำก้อนขาดได้เหรอน่ะโมมีอยู่ในหันทางเข่านี่โค้งตัวไก่พุ่นบ่อเอ่อเอ้าพี่น้องเอ้กลับสบายดีและสวัสดีเด้อพวกพี่น้องเบิดชูขู่ชูคนพี่น้องเอ้พบเจอกันแล้วเนาะตอน สามวงแรงแต่ก็คือยังบายมุ่งฮ้อนแท้ฮ้อนว่าเนาะบอนุ่มเอาสบายดีเลยบอลนุ่มเด้อโดยเฮ็ดไปฮอดสาแล้วของน้นมเขาก่อกันยังบม่แล้วก่อยังบม่แล้วกระซิบโบ๊ไหวจักครังนึงอืมพอทาสังกระซินังจังสีมุ้ง้าสังกะซีมาสังกะซียังบ่ได้บ่เออใส่จักแผ่นนะประมาณ ผมก็ยโดยไม่ยังเพิ่นคบรบนะบอสใช่ครบแล้วคบรบแล้วก็นั่นได้พี่น้องยังเดือนล้านเดียวในเราก็นะเออข่งทั้งนั้นแล้วเรียบร้อยนะห้องเดียวได้บ่สนะห้องเดียวห้องอาบห้องอยังกับยูฮัน้องรอคิวแลยครับรอ,บนะอรอคิว <laughs> อรอไม่ได้แต่เฮีย เฮีย er, ขางก็เนาะขังมันด้าเจ้าด้าจัดการมาเลยพี่น้องเอ้เอา้าเอาเนาะพบเจอกันอยู่ที่พี่พี่น้องเอ้บ้านอ่าน,นอกตาเพื่อนเนาะเยี่ยมยามตามข้าวแล้วก็ม่ได้มาเยี่ยมยามตามข้าวแล้วก็ลายมือแล้วพี่น้องเอ้ตามอาการก่อนว่าเป็น,น,นยังไงเนาะใกล้ตะบูด,ดีเดือนนี่กิดซีบสัสเลยนะพี่น้องเอ้ชื่อเอ็มลอยก็ฝากยูกหมอนุ่มไปเอา้า จักคนสร้างนะโดยเพิ่มพลังก่อนได้จักร้อยแล้วไหมเนี่ร้อยห้าสิบเพิ่มอีกร้อยห้าสิบมันสามร้อยพอนั่นไบอเอาเจ้ากินตัวนั้นบ่เจ้ากันเลเออบอกโบเกินได้สามร้อยคือเก้าเนะบอบ่หยอกไปซื้อเอาสมายดีได้แล้วนะคุยนับปับหนึ่ง อ่าเพิ่มกาไปจะจักร้อยเราเหมือนนี่สบายดีไอ้โดยนะก็ได้ร้อยห้าสิบเอาอีกก็ไปวันนี้ก็เป็นสามร้อยพันละบาทนี่ไหวกินแตนมือจะกวนนะมื่อสองกวาดมื่อสองกวาดกินลายกูนี่นอนรับอยู่บ่โอ้บ่รับแด่๋เนาะผักก่อนมันห้อนเนาะจ้ๆๆจ้จ้ มายังบานนี่ไอ้ <c oughs> เกิดเหตุการณ์บวกคารคิดได้นี่บ่ <c oughs> มันห่อนบ่ไอมันห่อนบ่เอาบังแดงให้เออเอาเอาาาุ้ยปลาปลากระจานขี้ควัวๆแล้วพี่น้องเอง้มน,นึกเรี่องประทะ ยอยมได้เปลี่งนเอนึ่เดือนล้นี่ยังบวได้เนาะมันบล็อกบ่พ่อบ่าด้วว่าจังได้นี่นะขาดบล็อกโอ้ประมาณตะก้อนนี่บางด้านน่ะยังด้ได้หนันนะเลอไปเลยเจ้า มันชูกได้มันเด็ดมันห่อนแห้งเนาะือว่าแล้วเมื่อนี้สามโมงยังโบยินอยู่กันเออโอ้ดูพุ่มสี่สิบสามสี่สิี่องศาพวกนี้เมือนนี่นะว้าสุดชุดด้วยเหมือนนี่เก็บไปได้เลยเมื่อวานยังชูได้เหมือนด้ยไม่ตัวรล่อเล็ดน้อน่ะว่านบนใบโมงยังเห็นได้เมือนไม่ได้ยอมเลยยอมด้วยเหมือนี่ นี่ครับเรื่อเผ็ดเนาะพักก่อนเลยน้เห็นว่าก็ได้ได้แล้วมันเด็ดอ่ายังไงเพราะว่ามันแห้งลยนะแข็งมากเลยเดือบร้อยนี่วะตัวสิบุรีเห็ดต่อฉันเนาะเนาะโอ้ยพี่น้องนี่ยห่อนเท่าห้อนหวานมาเนี่ก็ได้ใช้พวกปูนพวกยางเบิร์ตบอว์บอวนุ่มนะยังเหลือที่ชอบยังเหลือจะกรอบเกาะสี่ เออสิพออยู like. ่บนบ่พอฮะบ่พอบ่พอบ่โบวกนี่เส้นลายบ่เส้นลายเออกับเทพื้นเทพื้นน้ำแน่ทั้งเบ็ดบ่เตียงออกมาจักสอบอ่ะนะสิบสอบสิบสอบบ่พอบ่ว้าต้องใช่พวกเทคานเพิ่นนี่กรับมันก้อนี่จักสอบเหมืนก้อนี่มาหกสอบิาหกสอบ หนึ่งเดือนยูซีเนาะเทพื้นนี่ก็เทพื้นนี่เบิรบิจ์ตชอบหนิคำสามขาดวะสามชอบอืมกินชิ้นพี่แน่สวมสิเดี๋ยวมันคว้าสามกันนี้่วมเทอุ่นบ่อหนะเออเทอชมเล็กนี่เล่นโอ้หนาคักปีใช่เนาะเาว่ตึ้งนงตัวนี่ไว้ เออพอดีที่ว่าบอเๆเรียดรับพี่เด้อืออืออพี่เลยแมนพนี่ยังยี่คูนเปนเพียงค้านเนี่ยดินอ๋อที่เอาดินมาคูนแมนแเต็มค้านนี่วระเทปูนมาทับประมาณเจ็ดเชนอประมาณนี่เนาะประมาณประมาณหานะถมเล็กน่นมเล็กนี่ไห้พูดดีโอ้อ่าออาจจะม้วนออกเจ็ดแต่ว่าถมเล็กนี่เระวันสามซี่ มันบมพอกับมีแต่เอาันแบบที่เราไปก่อนเนาะโอ้ยนี่ก็โอเคแล้วนี่ก็ได้จังกอร์สียังหมูมาอยู่ยังหมูมีบ่ยังเอ่อหาดยังขาดจังกอสีผมได้นี่เนะาะจะคิดว่าใช่จะเพนจังกอสี <c oughs> ประมาณปแ,แปสี่เมตรเอ่อก็าหาซิปเนะะาะก็เอาหาซิปเพน ฮะพี่น้องเอ้กะเอาไปที <food> ่ลรขั้นตอนเนาะก็อลร่วก่อนแตงว่ามันดีพี่น้องเอ้แต่ว่ามีงบเข้ามาอีกอาได้สมทบกันเข้าไปพี่น้องเอ้แต่ตอนนี้ขาดคือเราหอดละสังกะสี ่อ <marriages> ย <timing> ังบ <kit> so <let S 1> ่ขึ้นโค้งขึ้นหยังเนาะอ่อมันมันมันยากอยู่คือว่า่แหละพี่น้องเอ้ขึ้นโค้งขึ้นหยังแล้วก็ต้งค่อยวัดว่าเอาจักฟุตจักฟุตเนาะจ่งก็สิก็ได้อด้ออันชุดนี้นี่ชุดดูดชื้บ ได้เยอ่ดอกเนาะเมนอะไรอ่มามันจะไกลกับสภาพเวลาอมไงเนมนเมนเมนเมนไปไหนไปไหนมูยุกเนาะเอาเสร็จพี่น้องเอยเดี๋ยวสิบบุญกวนทั้งจะใอ้เพิ่นให้เพิ่นเ,พนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซะเนาะอ่าเดี๋ยวขอมาหาทั้งน้องตาเพื่อนกันบ้านนี่พี่น้องเยอยเดี๋ยวกันขนมน,มนุ่มเลยมาต้อนน้องตาของน้นอ,อ,นนองตาด้วยก่อนบ่โอ้พี่น้องเอย เอาเอาโอ้ยเ uh, ี๋นวเลยี uh, shuttle, uh, ๋มนอนมันเนาะเมื่อแต่ลุกเมื่อแต่นอนโอ้ยป๊บใจปบกลัวอยู่ที่นองตะอ่าบางเรื่องนี่เห็นนั่งอยู่รุ่มพูดเลยอ่ากุ้งก้ยอยู่รุ่มหูเแล้วก็ได้ป๊บมาพี่อีกบาทนี่ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าเนาะ ห่นอนเนาะแต่ว่าจะเป็นพี่น้องเลยอัวเอ้าพอดีว่าเสื้อนุ่มกับขนมมาต้อนน่าเจ,จ้าเจ้าเจ้าเออตัวนี่พีแ่แนมามืนอนี่ยห่อนเนะาะเขาชา๊กแก้วได้เขาไหมอือชาวแก้วแก้วเชดีบัตรแก้วบาซุกชาวแก้วบาซุกชาวแก้วบ้านเท่านั่นบ่แมนบ่บ้านโคกอ๋อชาวแก้วบ้านโคก เออ่นมาแต่เศร้าเพิ่นบ่บ่เพิ่นหากก็ออกคนหักก็ออกไปเมื่อกี้นี้แสดงว่ามาแต่เศร้าเลยแวะเข้าไปหานอกป่านะเนาะอืแต่ก็แวะมาบอจิตบอจิตพร้อมใช้อยู่ใช้ใชคือบุห็นเขาออกไปเลยออกไปเลยเอาคนขี่รถจักมาบ่บ่เพิ่นขี่รถกอล์ต้าบ่เออออเออ ที่เราไงเอ้าเดี well, so. ๋ยวถามสักหน่อยก่อนบาทนี่เป็นอะไรเกาะคือว่าเมื่อนั้นที่เจ้าไปเบิ่งแหละกับครอบครัวไปจังหวัดครอบครัวเคยแวะเพิ่นเคยแวะเป็นอะไรเป็นอะไรกันครอบครัวเนาะเพิ่นกับถุกย่าคือกันยังอ่าไปห้างเราไปห้างลูกโซ่ไปห้างลูกเอามีแต่ไปห้างแทบานี้เออไปห้างลูกชอห้างลูกชอแต่ว่าลูกคนคนหนึ่งอยู่น้อแม่ แล้วพูน้อยพูหนึ่งค่ะอยูมแล้วเองอ๋อก็คืออยู่หน้าตอนนี้อ่าอยู่กับลูกสองคนสองคนผัวพึ่นไปใช่ไหมปะห้างกันนี้ปะแล้วปะจองจำปีอ่าโคนบ้านเดียวกันนี่บออบ้านเดียวพูนกัไปห้างเงินอยากได้เฮือนให้มันแล้วเฮือนที่ว่าตัวเองกับผัวนี่เจ้าแล้วกับว่วได้พรุนี้จะได้เงินลูกไปลูกห้าเราอะอ่า ไปแบกกล้วยไปกลมันแล้วไปไปลงไปหาเงินนี่ยตัวเราเองนะเพื่อนเองล่ะเออลงเราเปิดเราเปิดงานอยู่ฝั่งใต้คุณบอกบอสไปแก่กล้วยแถวปักเชฟชันโอ้ไปแบกกล้วยนะอ่าอ่าอ่ากลมันอืมไปอยากได้เฮือนเพิ่นแล้วเฮือนที่จะเห็ดมากับผัวนี่อืออมพวกปลาอะไรกันแล้วเลยเฮือนกันเกิดเลยชานฟันบมจบชัดหมดจบเออ เครื่องชี้พี่น้องเอญ่ทั้งน้องตากับน้องโมเนาะไปมือก่อนนั่นแหละอ่าที่ว่าทั้งสาวบุรไทยตามว่าไปไซ่กทั้งน้องตาแบบพาลงโมไปว่าไปเบิ่งครอบครัวครก็ครัวนึงวัดสันก็มีทั้งแยายอ่าพวกหนึงชงมาหาทั้งปตูนอยู่พี่น้องเอญ่ก็ว่าให้ไปเบิ่งเนี้ย้อวัดสันก็ได้อ่ายังมีเวลาเข้าไปทั้งปตูนก็ได้ก็ได้แวะมาหาน้องตาเด็ก็จะถามเบิ่งว่าเป็นยังไงแน่นะพี่น้องเอญ่เนาะ เราอยู่สองคอนกับลูกเต้สองคอนกับลูกเขาหน้าม่ำป่าได้แต่ไม่ยุไม่กินเลยป่เพิ่นกะบ่มีกินมื่อชิมห้องไปกับน้องโมเมื่อหนักอ่ะแล้วก็กินเขาเย็นเออเพิเออ่นจะโดนี้เนาะแล้วเราไปเห็ดงานนะแล้วเราได้เห็ดนานหนาอ,อ่าอ,อ่าอ,อ่าแล,ล้วล,ลูกแล้วพักไว้น้ำเมลูกเราจะคน้นสองคนจากปีละอีกพูนพูนน้อยตัวยุ้มแล้วนี่คือว่าหกปีหกปี ลูกประมาณนี่แหละผู้หญิงลูกก๊กนั่เลยลูกก๊กอยยลูกกกไหนยผู้ชายบดบอมีขอบมีครัวและยังยังโยกับบไต้ไงเป็นไ้ลูกกุ๊กะประมาณเทปีน้องเจออยู่ห่ังได้และสิปายเนาะโดยคนยู่ในแคุณนะคุณน้อยลยย่เราเอง้อยบัดราไปหาเงินแล้วก็มือากว้น้ำเมล้วกอบัดยากสิไปเฮวียกงานเลยไปปากไว้นํ้ำม่ ไปเห็นงานบันใดเห็นงานไปเห็นบุพอสิได้เหรอจ้ะบุพเพศิได้โอไปแก่กล้วยแบบกล้วยแล้วก็ไปดมตืดเพิ่นเพิ่นให้มือเคอได้เนาะคือแบบเป็นลายเป็นเครือบนดูนั่ได้ลายเป็นเครือน้องกับใบธามแล้เอาเออ๋อแต่พ่อหูอยู่พวกพวกพ่อสิหูอยู่เนาะพี่น้องเนาะแมาว่าอ่ากาแห้งบ้านเฮาคือว่านั่นแหละพี่น้องเองจะมันกับบุกแกงบันใดเลือดของบริมาตนี่นะครัมันหนุน คือว่าเนาะพออยากไปหาเงินมาและะ้วก็สชิมาเห็ดเทือนที่ว่าเห็ดช่างมาก,กับผัวนั่นเทิน,น,กนก่อชื่อว่าเจ้าชายเมื่อนั้นนั่นบอกเออเพิ่นก็เห็ดตัต้งแต่กับผัวผูกไอ้กกได้แต่ชำนั่นได้แต่ชำนัน่นแล้วกรผปูนี่พวกป้าแล้วกันเออเน,น,นากกะแล้วก็หยุดเลยบาทนี่ หาเงินว่าอยากได้เพิ่มเติมและแล้วะมันหมดพอได้ใช่แกบห้องเขาเขาซื้อเพิ่นว่าเจ้าชุ่มาก็เคยไปเธอเนึงแบตป่วยนะบ่แต่ชุ่มพ่อไปน่ะเพิ่นไล่เป็นคือน้องตาเคยไปเคยไปเคปิดเบรกเป็นเป็นคืออยู่อยู่เพิ่นบ่ปักชองมันบ่ปักชันปักชันอ่าแก่ตามคืลิงไปอธิวานคือเขาคนเห็ด แล้วเห็นในนเฟซบุ๊กเป็นยังไงดจ๊กเออแบบว่าเกาะใช่เป็นชิลิ่งเด็กก็ดึงลากแวนเด้แนวนั้นบ่เคยไปบ่น่ะเคยไปมันเป็นยังไงเนี่ยเราเหตุการณ์ในฟังหน่ึ่งวบมันมันโน้นเป็นยังกับฟินไหลถึงฟินขึ้นเออแล้วอนแอนแอนเขาเกาะเห็ดไหลตัวจวนนั้นเขาเขาเห็ดไปได้เขาเขาก็แล้วมันก็มีผู้ดึงอีกได้มีผู้ดึง ผู้ดึงสมุนวันน้องนี่ก็ดึงละสองคนนี่คนหนึ่งก็ดึงทางหน้าคนหนึ่งก็ดึงทางหลังกันทาว่าสิลงค้อยแล้วก็ผู้อยู่ทางหน้านะก็มาอยู่ทางหลังพี่อ่าแบบว่าคันสิปไปเลยแบบยามันไหลไปเองได้แบบโอ้เถ้าสมมุิว่ามันลงค้อยแล้วแม่นผู้ทางหน้าแล้วมันลึงทางหลังไว้มาช่วยกันลึงยามันไหลแห้งยามันไหลแห้งไก่เป้าหมา้แหว่งนี่เนาะแขกได้เธอละชิบคือแกได้เธอละชิบคือออเคือ าหอยใช้เชลิงอย่างนี้เคยเห็นอยู่ของจีนบ่นของรับจ้างจีนเนาะคนไรแต่เข้าวสุขภาพไปหาเครือละพันเครือละพันกรีบเครือละพันกรีบโอ้ยจะปีเดินโดนเจ็บแต่ไปก็เบ,บนานมเอากันแล้วอ่า,อาไ,ปไปมาแต่ตัดอ้อยแล้วก็บม่มีทางไปแล้วก็ไปแก้กล้วยต่อเออไปตัดเครือละพันกรีบกล้วย quế như này quế là, này. Này là này, nhau cái này quế nhau tán thọ nào phù, này, hôm, ấy, bò. Uh... Này này, uh. bay, kín, kín, phải... uh, bay tắt, bò vào na là phụ phụ là cái khu vẹt, này cái má hồi này ผู้ตัดน่ะกับตังหักแล้วก็ผู้แบกมาหอยใส่ชิลิ่งหรืกับตังหักอ๋อผนเอกผ้าผนกมันผ้าผนกมันคือผู้หญิงชุมน่องหรือกับทอแก่ไป๊ดไแก่ไปยี่ห้ออ่างวงเขาล่างใกลๆกับแก่ไปด้วยเนาะไอ้เนาอไงเคยผ่านกันเจ้ากันได้พันเนาะเครือหนึ่งครือเราพันมือหนึ่งเห็ดได้จักพันกะตกอยู่มือหนึ่งแสนไปผู้หนึ่ง ลายคนเ่นอ๋อช่วยกันช่วยกันลายคนเนี่ยเนาะคือว่าและเี่นเอาไงเพิ่นกระสีนอกเป็นวีเป็นวีแล้วก็ทิมลงอ่างแล้วก็เคลือมันก็บ่ได้ทิมนะเอาแบบมากองไหว้หนักอันนี้อ่าอ่าอ่ามื่อหนึ่งได้จะเคลือจะเคลือแล้วก็จดเป็นวินเป็นวิ้อจะหักเงินแล้วก็มาปั้นกันบ้างจะโคนจะโคนหานกันหานกันหากบกขาดมื่อหนึ่งแสนปายอืมอืมอืมบกขาดมื่อละแสนปาย กัดชิ้เข้าเองไปตอนนะคนับเนาะชิได้ทำไรได้เองข้าเองชื่อเอ้งเอ้าเอ้าชั้นพี่น้องเลยเนาะนี่ก็จุดชาวตาก็เพิ่งเคยผ่านกันพี่น้องเลยเออสู่ชนในนี้เราเกิดอะไรขึ้นบ่หรอเนาะเอ้าแล้วก็จังอันนั้นอีกพี่น้องเลยเนาะเอ้าย้อนมาอีกสักหน่อยนึ่งบาทนี่เป็นจังได่ใน่อาการขึ้นอ่ามีเป็นตาชีนั่นอยู่บ่เป็นตาชีได้เห็นหน้าไหวอยู่บ่ ยังม่มีอาการอาเลยฮดีบตไหนเหลือนนี้ย็ไดไเพิ่นัดพิ่นัดเมื่อไรก่อนัดนัดวันที่สิเดือนห้าันสิเจ็ดเดือนห้าเดือนหาสากลได้เนาะเดือนหนานีตัวนี่เดือนสิบม้าอืมมืนี่ก็บเสาร์เจ็ดลพี่น้องไงเสาเจ็ดเสาเสาเก้านี่ก็ไ่วกลางเดือนหน้าแม่นได้เนาะให้องเ้ยยามนอนกันขึ้นกับบรไมมีอากาศยังได้บ่ Kai gặp ai ở bên nikon hắn sĩ kịch nịch bunyang ngay kịch ai ở kịch hạng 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 kịch nướng kịch hạng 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 เจ็บแมวจนลูกนึงเข้าบ่ได้พุณะเจ็บเออเฮากัคันอนาจะได้ยุบบแต่ว่าถ้าเฮาก้มแล้วมันก็ยากนะเออเออมันลำบากเนาะแต่เจ็บนี่เจ็บด้ยเอ้อคือว่าแล้วอีกอย่างกับวันนี้มันบัดมาเข่งมงปบบบาดมาเนี่ยเออของเฮาบาเอ่าอ่เอาเคยปาดบ่บาดน่าบาดประมาณวันดูเออมันจะเข่งกับตัวนี้แน่อ่า มันได้เจ็บบ่ะเนี่ยไกลแล้วพี่น้องเไยบุลน็อกทั้งหมตูนห้าสิบหกสิบเจ็ดจำมา้ยจ๊ะเจ้าวันที่สิบเดือนหน้านี่ยเจ้าวันทีออกก้อนมาจักเนาะหมอจอจันกันชาวบ้านเลยาบมาช่างเนี่ยพี่น้องเไยเนาะเอ้ากับฟาบานาพี่น้องเไยเนาะกับไวไวมอจอจันมาหอดหน้าคนเลยคลองยัวยัวน่ายัวน่าแต่เนาะ อ่าจะเห็นหน้าลูกกองแม่น้ํเนาะนอนกับน้องนอนกับลําบากเออแม่นแหละมันได้นอนแต่จะแขงอ่านอนแต่จะแขงเอาบุตรีแหละพี่น้องเลยเนาะผู้พ่อผู้แม่กับจะเห็นละอุ้มท้องมาตั้งหลายเดือนเอาใหญ่มันออกมาแล้วก็ให้เลี้ยงง่ายเนาะใหญ่ไวพี่น้องเลยหากแน่นอนลราผู้ชายร้อยเปอร์เซ็น Đấy, vào nhanh diễn nhanh và vừa dai vô Đúng. cả thôn cả khắc, khắc chậu bạn này <laughs> à, mùa này cầm lay lót chậu bỏ nô mới ôi hả ơi phải đi đâu lại mù lúc sai này lúc khỏi lúc sai khỏi cái dai đây còn mình này cô hen để áo khi nào người nhìn cái này sai cái gì đó coi bên con hủ phải đi khi người nhanh nhanh

โลยเซานี smoking, ่กบ่ได้ตัดหยังเลยจักเมดจ้างมานน้องจักเเอาัพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่าฝากอีกครั้งนึงเนาะเอ่อทางห้องน้ําของน้องต้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ยังเอ่อสังกสีเนาะทงบ่ตงบ่ได้บ่ได้แจ้งว่าได้ใดบ่ยังมีงบเข้ามาอยู่บ่ทางเราก็ได้สังกสีสังกสีห้องน้ําเจ้า ไอ้คนแบบแบบแกเ่ยวกอลโอ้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 โอนโอ้อ้โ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 ออ้โเ้อ้โอ้อู้อ้โอ้โพอ้โอ้อ้โอ่โอ้โอ้้อ้โอ้โอ้อโอ้โ้โอโอ้โ้โอ้โอ้โอ้อ้อ้โอ้องโอ้โนอยอออากออ้องเอ้อออออมออ้อี้ ใกล้แล้วหมอจอจันทร์เข้ามาเลยไปสันน้องต้าเนาะบมดอกวนเวลาระบาดนี่พี่น้องเไมืัอนี้ก็เยี่ยมยามทำข้าวทั้งน้องต้าเพื่อนพี่น้องเไงการกับมอจอจันเข้ามาเลยแต่น่าี่ก็วังว่าเนาะเบานุ่มได้เผาหมอกกำเทแทะไปน้องต้าไปสบายดีเด้อโดยพี่น้องเไง พี่น้องเอ๋ยทั้งโมจูนก็นได้มาย่ยมยามตามเ่าทั้งน้องตาเพิ่นเนาะแล้วก็มาเบาิ่งห้องน้ำทั้งน้องเพิ่นเนาะก็ยังขาดบล็อกอยู่เราอ่ะแล,ล,ล้วก็ยังเหลือพวกแตงกฤษีแล้วก็ปูนพี่น้องเอ๋ยพูนแน่นอนเดีทั้งโมจูนเบิ่งก็คงสีบัวอดอกเนาะทั้งเทพื้นแน่แล้วก็ทั้งโบกทั้งสาบม,มนันหลุดใส่ล้นอยู่หรือว่าใส่ลายพี่น้องเอ๋ยเนาะ ฝากเบิงงง้งพี่น้องไงฝากพี่ฝากน้องเบิ่งน้ำกัดเนาะเอ้าขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามครับชมคลิปโดยบุกขามโคชนะมาทู่ขอบคุณขอบคุณในรายสำหรับนี่ไปก่อนพี่น้องไงสบายดีเด้อพี่น้องไงบ๊ายบาย